สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ประจำช่วงวันที่ 16-31 มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เริ่มกันที่ part คนโสดนะ สถานการณ์ความรักคนโสดนะคะ6 ดาบ Nine of Cups นะคะ Hangman Temperance แล้วก็ Justice โอเค ในที่นี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ที่ถูกใจนะคะ แต่ดูเหมือนกับบางคนโสดในที่นี้นะคะ อาจจะยังคิดหรือยังมีใครอยู่ในใจอะ มองว่าน่าจะเป็นคนเก่าหรือคนบางคนที่ยังอยู่ในใจคุณ และยัง move on จากคนคนนั้นไม่ได้ 100% นะคะ นี่คือไพ่ของการแบบ move ออกมาเดินออกมา เพื่อที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยู่ที่คุณจะตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะอะไรยังไงกับคนนี้ดีนะ คนใหม่นะ ทีนี้ขอดูคนใหม่ละกันนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไง จะได้เช็คว่าโอเคมีแฟนไหมโสดไหมยังไงนะคะ 2ไม้เท้า The Moon The Fool ชาวธาตุไฟนะคะ ค่อนข้างเด่นที่เด่นที่สุดก็คือชาวสิงห์นะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่รู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ ในเรื่องราวความรักคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ในความรู้สึกของเขาเองค่ะ เขาจะเจอความรักที่ไม่สมหวังมาเยอะนะคะ เจอความรักที่ทำให้เขาบั่นทอนจิตใจ เขาไม่กล้าที่จะคาดหวังในเรื่องราวความรักมากเท่าไหร่ เขาจะใช้ชีวิตแบบชิลๆไปนะคะ ไม่ค่อยจะอยากโฟกัสหรือเขาเรียกอะไรอะหวังนะคะ หรืออะไรมากมายเกี่ยวกับความรักแล้ว เพราะว่าเขากลัวที่จะเสียใจ ถ้าคนคนนี้จะคุยกับใครสักคนหนึ่ง หรือจะคบเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนะคะ นานสักหน่อยที่จะตัดสินใจได้จริงๆว่าโอเค จะตกลงปรงใจกับคนนั้นคนนี้ มองว่านะ เขาน่าจะเป็นคนโสดนะ มองว่าเป็นคนโสดซิ่งๆ แล้วเขาจะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าได้คุยได้เจอกันต่างๆนะคะ โอ้ Ace of Pentacles โอ้โห เขายินดีนะ แต่เขากลัวเจ็บอะ10ดาบ คือเขา มันเป็นอะไรที่แบบ ในมุมที่แบบว่า ดีใจ ที่ได้รู้จักคุณชอบนะ แต่เขาดูสิ ไพ่ของความที่แบบว่า กลัวความผิดหวังอะ ในขณะเดียวกันของความสุข ความยินดี ก็มีความกลัวผิดหวัง กลัวผิดพลาดขึ้นมาเหมือนกัน เขาไม่สามารถ move on จากความรู้สึกตรงนั้นได้ ความรู้สึกความผิดหวังในอดีตนะคะ มันยังฝังอยู่ในความคิดของเขา ฝังอยู่ในหัวของเขา ยังเอาออกไปไม่ได้ และยังไม่มีใครเคลียร์ปัญหาตรงนี้ ของเขาได้นะคะ โอเค แล้วคุณจะคิดและรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ 9ไม้เท้า Page of Cup คุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ดูดีนะ แต่มีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่แน่ใจในตัวคนคนนี้ หรือยังไม่แน่ใจว่าคุณจะชอบเขา มากกว่าเพื่อนไหม แต่คุณคุยไปเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สบายใจ เปิดใจได้คุยได้ แต่ในมุมของความรักคุณยัง กักกักอยู่ คุณยัง ไม่ลงใจทั้งหมด คุณยังไม่ถึงขั้นแบบ ปิ๊งขนาดนั้นนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาต่อคุณ โอเค 8ถ้วย เขามีความรักที่ไม่ดีในอดีต หรืออาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ของใครในอดีตที่ไม่นานมานี้นะคะ เขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเราไปก่อนนะ ดูแล้วอะ ซึ่งก็โอเค มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะ ฝั่งคุณก็ เปิดใจเป็นเพื่อนกันได้ คุยกันได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า คุยไปเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกที่ สบายใจ เขาจะเข้าใจเราในหลายๆอย่าง เราจะเข้าใจเขาในหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะยังเข้าไปไม่ได้ก็คือ ความส่วนตัว ความคิดของ ที่คุณจะไปเคลียร์เขาเกี่ยวกับ ความผิดหวัง ความที่เขาแบบยังจมอยู่กับตรงนั้นนั่นเองนะคะ บทสรุปนะ 7ไม้เท้านี่เห็นไหม กำแพงนะคะ การเริ่มต้นใหม่แต่เจอกำแพง ช่วงนี้นะคะ ใช้ชีวิตที่สดใสไปก่อน จะมีคนคนนี้แหละเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่นะคะ ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะ งี่เง่าไปนิดนะคะ อาจจะเป็นนิสัยของเขาหรือบุคลิกบางอย่างก็ได้ หึงนะรู้เปล่า หรือในทางกลับกันอาจจะเป็นฝั่งคุณเอง หวั่นไหวนะคะ ไพ่ลอย ไพ่ปลิวนะคะ โอเค Calling in your soulmate deception นะคะ คนบางคนในที่นี้อาจจะมีในเรื่องราวของการอธิษฐานหรือการขอพรในเรื่องราวความรักหรือเนื้อคู่นะคะ Deception มองว่ามันเป็นอะไรที่ รู้สึกอย่างหนึ่งนะคะ แต่แสดงออกในอีกรูปแบบหนึ่งเขาใส่หน้ากากอันนี้มันเป็นหน้ากากของความกลัวผิดหวัง ความกลัวความกังวลมากกว่าในเรื่องราวที่ ร้ายๆหรือน่ากลัวไปกว่านั้น อย่างเช่น หน้ากากในบางกรณีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่จะมีแฟนอยู่แล้วเข้ามาแต่ดูจากคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่โสด 100% นะคะ Forgive and learning อันนี้น่าจะเป็นฝั่งเขาแล้วแหละ ให้อภัยกับอดีตได้ไหม ให้อภัยแล้วข้ามผ่านมันมาได้เนี่ย มองว่า เราน่าจะไปด้วยกันได้ในอนาคตเลยนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักของคุณนะคะ สถานการณ์ฝั่งคุณนะ 7 ถ้วย The Sun 8 ดาบ ดูจะมีเรื่องราวให้คิดเยอะนะคะ คิดเยอะระแวงกังวลเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ หรืออาจจะมีเรื่องอื่นมาด้วย อาจจะมีเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสิ่งรอบๆ แล้วแต่มันก็มีเยอะนะคะ ค่อนข้าง ก็7ถ้วยค่อนข้างจะเป็นตัวเลือกที่หลากหลายนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เป็นหลักเลยทีเดียว ค่อนข้างกังวล เพราะเราเนี่ยดูจะ อยากจะวางแผนหรือทำอะไรร่วมกันที่มันแฮปปี้ดีๆอ่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีกับคนรัก แต่ก็มีสิ่งที่กังวลอยู่หลายๆอย่างนะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่น เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ฝั่งคนรักเป็นยังไงบ้าง Page of Cup นะคะ Ace of Cup 2 ไม้เท้า 8 เหรียญ แล้วก็ Queen of Cup นะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่น หรือช่วงนี้อารมณ์ feeling ของเขาค่อนข้างที่จะหวั่นไหวง่ายนะ มีใครเข้ามามาชอบมาจีบมายุ่งอะไรกับเขาอาจจะมีโอกาสที่อาจจะ ไม่ได้แบบนอก ขอบเขตไปซะทีเดียวอาจจะมีความรู้สึกที่หวั่นไหวบ้างนะคะ กับคนนั้นเพราะว่าเนี่ย1ถ้วยขึ้นมามองว่าเขามีโอกาสอาจจะได้เจอ คนใหม่ๆ หรือมีคนใหม่ๆเข้ามาอยากจะทำความรู้จักกับเขานะคะ ผ่านโลกออนไลน์หรือโซเชียลต่างๆก็ได้ แต่เขาพยายามที่จะหันหลังนะ แล้วโฟกัสกับเรื่องที่เขาจะต้องทำต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือความสัมพันธ์นะ แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ว่าเขาก็มีหวั่นไหวบ้างนะคะ ต่อไป แล้วคนรักของคุณเนี่ย คิดยังไงกับคุณบ้าง เขาจะรู้สึกยังไง กับพฤติกรรมหรือสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานะ Ace of Wands The Moon 10 ไม้เท้า 4 ถ้วย Ace of Pentacles นะคะ มองว่าความสัมพันธ์นะ มันมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ความลำบากใจในบางอย่าง ที่อาจจะพูด ไม่ได้หรือสื่อสารออกไปตรงๆไม่ได้นะคะ ต้องเก็บไว้ลึกๆข้างใน เป็นเกี่ยวกับการเงินภาระใจบางอย่าง หรือภาระหนี้สินก็ได้ นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องงานร่วมมาด้วยนะคะ ไพ่ค่อนข้างกว้างเนาะ ส่วนในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณโดยตรงเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องนี้เป็นหลัก นะคะ เขาอาจจะดู นิ่งๆกับเราไปบ้าง แต่ทั้งหมดเนี่ย เหมือนเขาเจอหน้าเราแล้วเขาจะนึกถึงสิ่งเหล่านี้ นะคะ เรื่องเงินเรื่องภาระใจ แต่ในความรู้สึกเขารักคุณน้อยลงไหม มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ โอเค ฝั่งคุณเป็นยังไง รู้สึกยังไงกับเขา Hierophant นะ Wheel of Fortune คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรดีๆให้กับคนคนนี้มากๆเลย เป็นการแก้ไขแก้ตัว หรืออยากจะทำให้เขาเนี่ยมีความสุขนะคะ ใช้เวลาร่วมกันนะ โรแมนติก มีเซอร์ไพรส์โน่นนั่นนี่นะคะ อยากเอาใจเขา อยากจะเอาใจ อยากจะใส่ใจ ซึ่งก็เป็น โมเมนต์ดีๆในฝั่งของคุณ ในความรู้สึกของคุณ แต่อย่างที่บอกค่ะว่า คนคนหนึ่งที่เขามีความเครียด นะคะ มีความกังวล มีความรู้สึกที่เหมือน ต้องแบกหลายๆอย่างไว้คนเดียวอ่ะ แต่ก็ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะสื่อสารอะไรมากมาย เพราะว่าเห็นอีกฝ่ายนึง เฮ้ย อยากจะทำดีกับเราโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เขาไม่อยากทำลายบรรยากาศนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขา 4 ดาบ 7 ดาบ 2 ดาบ 6 ไม้เท้า สิ่งที่อยู่ในใจเขา มันเป็นในเรื่องของการพูด เรื่องของการสื่อสาร แต่เขาเลือกที่จะปิดตาเลือกที่จะเงียบนะคะ เพราะเขามองว่าคุณอาจจะรู้ หรือเข้าใจเอง ได้ ในอนาคตอันใกล้ โดยที่อาจจะไม่ต้องสื่อสารหรือพูดอะไรออกไปนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป <coughs> Nine of Swords King of Pentacles Judgment นะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องราวของความคิด หรือบางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างในชีวิตในช่วงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียว จะต้องบริหาร เวลาบริหารนู่นนั่นนี่ให้ดีๆนะคะ ยังไม่ลืมเธอ ขอเพียงความเข้าใจนะคะ <coughs> รักนะเด็กดื้อ โซเม สัญญาณของเนื้อคู่ความสัมพันธ์ที่ จะไปสู่ ความสัมพันธ์อีกขั้นหนึ่งนะคะ หรือมีความมั่นคงมากขึ้น Retreat ในที่นี้อาจจะหมายถึงการสื่อสารในบางอย่าง ที่อาจจะดูเฟดลง ดูนิ่งลง แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ก็ไม่ถึงกับขั้นแย่อะไรจนคุณจะต้องมานั่งกังวลหรือวิตกเกี่ยวกับมันนะคะ โอเค part ของคนมีคู่ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนคุยนะคะ ไพ่ฝั่งคุณนะ Temperance นะคะ 6 ไม้เท้า Lovers นะคะ Knight of Wands แล้วก็ 2 ไม้เท้า ชาวธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ หรือคนคุยที่เด่นที่สุดนะ เพราะในที่นี้มีมากกว่า 1 คนนะคะ คนคุยนะ ฝั่งคุณ ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คุณจะได้ใช้เวลาที่แบบ หรือคุณอาจจะรู้ใจตัวเองก็ได้ ว่าคุณรู้สึกหลงไหลใครคนหนึ่งในที่นี้โดยเฉพาะชาวธาตุไฟ นะคะ หลงไหลเหมือนหลายๆอย่างเนี่ย ที่เราหวังไว้คนคนนี้แบบทำสานฝันเราทำทุกอย่างให้มันดูแบบ มันดูดีมากๆ ค่อนข้างที่จะ in love เลยสำหรับ สถานะคนคุย นะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือเป็นความรักทางไกลก็ได้ บางคนในที่นี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกันนะคะ เดินทางมาเจอกัน ต่อไปฝั่งคนคุยของคุณที่เด่นที่สุดนะ ขอเป็นธาตุไฟแล้วกันนะคะ เป็นยังไง 9ถ้วย King of Cup เขามีคนคุยหลายคนเด้อ และเด่นมากๆ คือเป็นคนที่อาจจะ เป็นเพศเดียวกันนะคะ คือเด่นที่สุด The Moon ขอขยายอีกนิดนึงแล้วกัน เพราะคนคุยเขาหลายคนนะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุดินหรือธาตุลมก็ตามนะคะ ในที่นี้นะ เห็นไหม 7ถ้วย 7ถ้วยนะคะ ตัวเลือกเยอะค่ะ แล้วเขาอยู่ในสภาวะในบางอย่างที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรืออาจจะไม่ได้ทำบางอย่างตามใจตัวเอง แต่ต้องทำบางอย่างตามใจอีกฝ่าย หรือคนอื่น อาจจะเป็นคนคุยของเขา อาจจะเป็นคุณ หรือตัวเลือกอื่นๆที่เขามีก็ได้นะคะ ต่อไปนะ แล้วเขาคิดยังไงกับเราล่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เป็นที่หนึ่งไหมหรือยังไง 6ถ้วย เขายังไม่พร้อม commitment กับคุณนะ โอ้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เล่นเกมเก่ง เอาอยู่ไหม ไม่ได้เอาอยู่ขนาดนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เหมือนเห็นตัวเองในอดีต หรือคล้ายๆกับคนรักในอดีตของเขาก็ได้ หรือในบางคนในที่นี้อาจจะเป็นคนรักเก่า นะคะ แล้ววนกลับมาคุยกันแต่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นไปได้เหมือนกัน เขาชอบเราแต่ยังไม่ใช่ number one นะ แต่เขารู้สึกว่า มันเคมีเข้ากัน มันคุยกันได้ คุยกันไปได้เรื่อยๆ แต่ยังไม่พร้อม commitment นะคะ ต่อไปนะ คุณล่ะคะคิดยังไง รู้สึกยังไง คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย ท้าทายมากเลยอะมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก อยากจะความสัมพันธ์อะ ไปค่อนข้างเร็วนะคะ ขยับค่อนข้างเร็ว สามดาบ คุณก็กลัวจะอกหักจากคนคนนี้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่ง คุณก็กลัวว่าคุณจะไปทำเขาอกหัก เพราะคุณก็มีตัวเลือกนะคะ คุณก็มีตัวเลือกเหมือนกัน คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ friendly คุยเก่ง แต่ก็ดูมีมุมของความเป็นผู้ใหญ่ เขานะคะ ในใจเขาเป็นยังไง คิดอะไรในใจ โห เขาต้องการแค่เรื่องเซ็กส์นะคะ หรือเรื่องที่แบบ ความโรแมนติก มากกว่าในเรื่องของการที่จะผูกมัดความสัมพันธ์ หรือชัดเจน หรือเป็นแฟนกันจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะคะ ต่อไป <coughs> บทสรุป 9 ถ้วย 10 ถ้วย จะได้เติมเต็มนะ รู้สึกช่วงนี้จะแบบ happy in love นะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 นะ คลิปนี้จะลงก่อนวันที่ 16 นะคะ 7 ถ้วย ตัวเลือกนะคะ Temperance ก็คงจะสับรางเหมือนเดิม แต่ไม่มีโอกาส ยังไม่ใช่เชิงที่ จะรถไฟชนกันในช่วงนี้ ค่อนข้างจะ happy สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ เซมซีนะ ยังไม่ลืมเธอนะคะ หลอกดาว ว่าต่างคนต่างหลอกดาวเหมือนกันทั้งคู่เสียใจนะรู้ไหม นะคะ แต่ในช่วงนี้ happy ก็ happy เก็บเกี่ยวความสุขไปก่อน อย่าไปคิดอะไรเยอะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราก็มีตัวเลือกเหมือนกันนะ นะคะ separation บางคนเก่าที่หายไปอาจจะได้คุยกันนะคะ คุยกันเผินๆอาจจะไม่ได้คุยกันอะไรมากมาย Let go of control issue บางสิ่งบางอย่างที่บอกค่ะว่าเก็บเกี่ยวความสุขไปก่อน ถ้าเรารู้สึกว่า ช่วงนี้มันมีความสุขบางอย่างที่ เฮ้ยเขาจะแบบ จริงจังกับเราไหมโน่นนั่นนี่ มันมาทำให้เสียบรรยากาศเนี่ย ก็ปล่อยปล่อยวางไปก่อนดีกว่านะคะ โอเค คลิปของเมถุนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ